ปิยนุถามว่าสูดควันเตาปิ้งไก่ย่างทุกวันเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งไหมจริงๆอยากจะบอกว่าเสี่ยงหมดเลยไม่ว่าควันนั้นจะเป็นควันจากอะไรก็ตามเขามีงานวิจัยพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าควันรถยนต์ควันโรงงานอุตสาหกรรมควันต่างๆที่เราทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นนะครับอย่างเช่น PM10 เนี่ยเรามองเห็นด้วยตา PM 2.5 เนี่ยมองไม่เห็นดังนั้นควันทุกชนิดพวกนี้จะเป็นสารประกอบคาร์บอนอยู่แล้วพวกนี้สูดเข้าไปนานๆจะเข้าไปในเส้นเลือดผ่านทางการหายใจของเราเข้าไปที่ปอดนะครับแล้วก็ผ่านหลอดเลือดฝอยเล็กๆนะที่อยู่ที่ถุงลมแล้วก็เข้าไปในกระแสเลือดได้ดังนั้นเวลามันอยู่ในร่างกายนานๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดสารต่อต้านอนุมูลอิสระจำนวนมากดังนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้โอเคเราต้องทำเป็นประจำด้วยเป็นอาชีพหรือเป็นธุรกิจก็ตามก็ใส่แมสนะครับแมสเนี่ยมันจะมีแมสที่ขนาดของรูเนี่ยป้องกัน PM 2.5 ได้ดังนั้นถ้ามันกัน PM 2.5 ได้มันก็จะกันฝุ่นต่างๆนะครับที่เราเห็นด้วยตาได้เช่นกันนะครับส่วนใครก็ตามโอเคบางทีก็กลัวมันจะเข้าไปแล้วแล้วมันเข้าไปอยู่ในร่างกายแล้วทำยังไงข้อที่1ดื่มน้ำเป็นประจำ 2-3 ลิตรต่อวันการดื่มน้ำจะทำให้ของเสียต่างๆเนี่ยถูกขับออกจากร่างกายเป็นบางส่วนโอเคมันออกได้ไม่หมดแต่ว่ามันออกบ้างก็ยังดีถูกต้องไหมข้อที่2ก็คือให้เราเนี่ยทานผัก5สีนะผัก5สีสีอะไรก็ได้ครับพวกนี้จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระแตกต่างกันเพื่อไปช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งและอนุมูลอิสระต่างๆที่เกิดจากควันได้ข้อที่3อาจจะทานเป็นสารสกัดก็ได้โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะทานสารสกัดจาก BioQ10 นะครับตัว BioQ10 เนี่ยมันจะมีสารสกัดจากแอลกลูตาไทโอนนะครับมีสารสกัดจากเบอร์รี่7ตัวนะครับมีสารสกัดต่างๆเลยที่ช่วยในการขับของเสียโดยเฉพาะตัวแอลกลูตาไทโอนเนี่ยมันจะช่วยให้ตับนะครับขับของเสียขับโลหะหนักต่างๆออกจากร่างกายได้ดีขึ้นนะครับใครอยากดูตัวอย่างดูส่วนประกอบที่ผมกับภรรยาผมทานอยู่นะครับพิมพ์คำว่า BioQ10 แล้วก็แคปหน้าจอสอบถามแอดมินได้เลยส่วนใครก็ตามชอบการตอบคำถามสั้นๆแบบนี้จบภายใน3นาทีคอมเมนต์ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับผมก็จะทำคลิปแบบนี้ตอบคำถามเพื่อนๆทุกวันเป็นประจำนะครับวันนี้ตอบคำถามจากฮ่องกงแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ